เห็นไหมเนี่ย
อันนี้คือ
อันเนี้ย อันนี้เป็นเขียงไม้ จริงๆแล้วอ่ะล้างทุกวันนะ แต่ทำไมมันเป็นรา เออ อันนี้คือน้ำส้มสายชูนะ น้ำส้มสายชู
อือหือ
แล้วก็
เขียงแม่ก็สะอาดอยู่นะ
เบกกิ้งโซดา
อุ้ยนี่ค่ะ
เห็นไหมเป็นฟอง
ต้องแช่ไว้
แช่ไว้อย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่า
จะกัดเขียง อันนี้ อ่ะ เก็บ เก็บให้อย่างดีเลย อันนี้คือ คือน้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดา
มันทำปฏิกิริยากันเหรอแม่
มันทำปฏิกิริยากันก็คือเขียงอ่ะ ไม้อ่ะ ไม้อ่ะ มันยังไงมันก็จะเป็นเชื้อราอยู่แล้ว แก้ แก้ แก้ไม่หายหรอก อันเนี้ย เห็นไหม เดี๋ยวไอ้ที่เป็นคราบเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยมันก็จะออกหมดเลย
มันก็ดูสว่างขึ้นนะ
ก็ดีขึ้นน่ะ จากที่ดำๆเนาะ
ใช่
เออ แม่เนี่ย ทุก เอ่อ ทุกอย่างอะ ความปลอดภัยอะ ความสะอาดอะ แม่คือไม่มองข้ามนะ บางคนถามว่าแม่ทำกับข้าวทำไมไม่ใส่ถุงมือ มาดูการ มาดูที่บ้านแม่ก่อน ทำไม ทำไมจะต้องใส่ถุงมือ ถุงมือน่ะ ยังไม่ ที่มันมาจากพลาสติกอะ เธอว่ามันสะอาดเหรอ แต่เราทำไป ล้างไป ทำไปล้างไป ก๊อกนี่อยู่กับตัวเลย ก๊อกนี่มีทุกที่ เจอก๊อกไม่ได้ ล้างมือ เจอก๊อกไม่ได้ ล้างมือที่บ้านแม่เนี่ย อ้าวจริงๆไม่เชื่อ สังเกตเลย อันนี้ อันนี้ที่ล้างชามก็มีก๊อก ไอ้ที่ประกอบอาหารก็ต้องมีก๊อก และไอ้โซนที่ทำกับข้าวก็ต้องมีก๊อก
โต๊ะกับข้าวก็มีก๊อก
มีก๊อกหมด เพราะว่าเราอะ สัมผัสนู่นสัมผัสนี่ ถามว่า เออเราก็ต้องดูแลเนาะ อาหารการกินอะ อันเนี้ยดู แม้กระทั่งเขียงเนี่ย แม้กระทั่งหม้อเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย เห็นไหม เห็นไหม แล้วมันจะกัดขาวหมดอะเนี่ย
มันสว่างขึ้นเหมือนกับคำ
มันค้ำ มัน มันค้ำนี่เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเขียงอันเนี้ยปีกว่าแล้ว
ๆอืม
ที่แม่ ที่ ที่ ที่บ้านแม่นี่ใช้ของนี่คุ้มมากเลยนะ เออ อันนี้เขียงภาชนะทุกอย่างนี่ นี่ นี่ เห็นไหม เห็นผ้าคลุมไหม พอ เอ่อ ล้างเสร็จอะไรเสร็จก็เอาผ้าขาวบางคลุมนะ ทุกอย่างเนี่ย เนี่ย นี่ยังไม่เสร็จ พอเช็ดเสร็จอะไรเสร็จก็ต้องเอา เอาผ้าขาวบางคลุมแบบนี้เลย ไม่ต้องห่วง เรื่องฟะ เรื่องความสะอาดของที่บ้านแม่ แล้วส่วนมาดูอะไรนี่ มาแอบดูนี่ มะนาว เปลือกมะนาวเนี่ย เห็นไหม ไม่ต้องทิ้งนะคะ อันนี้แม่ไม่ทิ้งนะคะ อันนี้แม่ใส่น้ำส้มสายชูดองไว้ใช้ได้นะคะ อันนี้ใช้ล้างหม้อ ล้างอะไรตาอะไรเนี่ยให้มันสะอาด แวววาวเลย กดของมะนาวกับน้ำส้ม มันจะทำให้ภาชนะที่บ้านเนี่ยใสแหนงเลย <coughs> แล้วมดก็ไม่ต้องเดินด้วย มด มดก็ไม่ชอบกลิ่นน้ำส้ม กลิ่น กลิ่นที่แม่หมักเนี่ยไว้ แล้วตามพื้นตามอะไรเนี่ย แม่ก็ต้องหยอดไปสอง สอง เอ่อ สองทัพพีนะ ราดพื้นราดอะไรเนี่ยมันก็จะหอมกลิ่นมะนาว ลองไปทำดู ลองไปทำดู พอแล้วนะข้าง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 เนี่ยเออ
มันก็สะอาดขึ้นนะคะทุกคน
ก็ช่วยได้นะคะ
อ่ะพลิกเลย
แช่น้ำแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนเอาให้แช่ไว้ก่อนเออ